แต่งสาธุชนวัตรบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ก็เป็นระยะระยาใกล้ที่จะศึกษากระกรมรมฐานหรือว่ารับฟังการแนะนำปฏิการปฏิบัติพระกรมรมฐานแต่ถ้าว่าก่อนที่จะแนะนำวิธีปฏิบัติพระกรมรมฐานก็จะขอนำมาบุคคลตัวอย่าง ที่ปรากฏมาในพระธรรมบทขุตกนิกกรมันเล่าให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทน์ปังก่อนเพราะทั้งนี้จะได้เพื่เครื่องศึกษาว่าปฏิบัาของท่านที่ได้บรรลุมรรคผลด้วยการอย่างใดอย่างหนึ่งว่าการบรรลุมรรคผลนั่นจะมีการบรรลุไม่เสมอกันอย่างพระเรวัตในเรื่องที่หนึ่ง นี่กล่าวมาแล้วพระเรวัตอาศัยกายคตานุสติกรรมฐานเป็นสำคัญนั่นก็คือพิจารณาเห็นญาติของเจ้าสาวที่เมยุร้อยยี่สิบปีมีหลังกงมีผมหมอกมีฟันหลอมีหนังตกกระเกิดอาการรังงกิจร่างกายเมื่อทราบชัดจากญาติทั้งหลายว่าถ้าเจ้าสาวของท่าน สมัยเมื่อแกลงไปจะต้องมีสภาพเช่นนี้ท่านก็เลยลังเกียจไม่มีความปรารถนาใครในการแต่งงานจึงได้แวะก็ไปหาพระที่ข้างบ้านแล้วขอศึกษาพระกรรมฐา,านตั้งแต่เบื้องต้นถึงปลายโดยย่อเบื้องต้นถึงปลายโดยย่อก็เบื้องต้นก็ได้แก่การร,งระงับอารมณ์ฟุ้งซ่าน ลายก็ได้แก่พิจารณากันห้าว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารมิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแต่นี้เป็นต้นอย่างนี้เขาเรียกว่าศึกษากันโดยย่อแล้วท่านก็ลีกตัวเข้าป่าไปเจริญพระกรรมฐานจนสำเร็จอรหันเป็นพระอรหันต์ปริสัมวิทายานสามารถเทระมิตอะไรต่ออะไรได้ตามความประสงค์ นี่เป็นจริยาของท่านหนึ่งสำหรับประวัิน้องชายประสารีบุทซึ่งมีอายุเพียงเจ็ดปีสำหรับวันนี้จะนำเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่สำเร็จอร,รหัตผลต่างกันท่านเจ้าของเรื่องมีนามว่านางปตตาจารา สำหรับเรื่องราวของนางประตาจารานี้ขอนำเรื่องโดยพิสดารเพื่กล่าวแกบ่บรรดาท่านพุทธบริษัทตามสัมบาลีดังนี้ความมีอยู่ว่าเมื่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับอยู่ในพระเชดวันมหาวิหารในครั้งนั้นองค์สมเด็จพระพิจิตามานทรงปรารุพรางจาราถิรีเป็นต้นเหตุ เุฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเปเทศกิเนยทรงตัดเป็นเวขาถาโดยย่อว่าโยจะวัสสตังชีเวดังนี้เป็นต้นตามพระบาลีมีใจความว่าดังได้สดับมานามวตาจารานั้นได้เป็นหินดาของมหาเศรษฐีผู้มีสมบัติถึงแปดสิบโกดในกรุงสาวตถี แล้วก็มีรูปงามในเวลาที่นางมีอายุได้สิบหกปีมารดาบิดาต้องการจะรักษาเธอไว้ในที่ที่ปลอดภัยยียงให้นางอยู่บนปราสาทเจ็ดชั้นคือบนชั้นที่เจ็ถึงเมื่อเป็นอย่างนั้นท่านกล่าวว่าการระวังรักษาคนนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท มันไม่ใช่วัตถุคนมีชีวิตจิตใจตามพระบาลีทรงกล่าวว่าเบื่อบิดามารดารักษาถึงขนาดนั้นนางก็นางก็ยังสมคบเพื่อรักใคร่กับคนใช่คนหนึ่งที่ใกล้ชิดนี่ห้ามกายมันห้ามได้แต่ห้ามใจมันห้ามไม่ได้ <c oughs> เป็นอันว่ามีคนใช่คนหนึ่งที่อยู่ในบ้านของนางรูปร่างหน้าตาดี <c oughs> เป็นคน่าทางอ่อนน้อมจริยาวาจาไพาระพ้จาอ่อนหวานนางก็เกิดรักคนใช้คนนั้นขึ้นมาในเวลาต่อมาปรากฏว่ามารดาบิดาของนางได้ตกลงกับท่านตาแก่ของชายคนหนึ่งซึ่งมีชาติมีสกุลเสมอกันยกให้เขาโดยที่ผู้ใหญ่เห็นสมควร แล้วก็กำหนดทำการวิวาคือกำหนดวันแต่งงานขั้นมาถึงวันวิวาคือวันแต่งงานใกล้เข้ามานางจะได้พูดกับคนรับใช้นั้นว่าฉันได้ยินข่าวว่ามารดากับิดาของฉันยกฉันให้แก่คนในกลุชื่อโน้นแในเวลาที่ไม่ทัาน,นี้ฉันก็จะต้องแต่งงาน เมื่อแต่งงานแล้วฉันก็ไปอยู่ในบ้านผัวของฉันตัวท่านเองในระหว่างเราทั้งสองคนจะมีระความรักกันมากสักเพียงใดก็ต,ตามทีถึงแม้ว่าท่านจะไปหาฉันถือของกำนันคือเครื่องบรรณาการไปเพื่อฉันท่านก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าใกล้ฉันได้ถ้าหากว่าเธอหรือว่าท่านมีความรักฉันจริงๆ ก็ยงพาฉันหนีไปเสียในทางใดทางหนึ่งในเวลานี้ก็แล้วกันถ้าเวลานี้ไม่จัดการก็เป็นอั้นว่าโอกาสของเราจะหมดไปในวันหน้าไม่มีโอกาสเมื่อคนรับใช้คนนั้นความจริงไม่ใช่รักกันเฉยๆเื่อได้มีโอกาสาร,ร่วมรักเป็นในฐานะสามีภรรยากันรับๆอยู่แล้วยงังได้รับปากว่าดีละนางผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะไปยืนอยู่ที่ในที่ประตูเมืองด้านเท่าตามทิศใดทิศหนึ่งตามที่ตกลงกันไว้ในเวลาเช้าตรู่ <c oughs> แล้วขอเธอจงออกไปด้วยใดอบายอย่างใดอย่างหนึ่งไปหาฉันที่นั้นเป็นนั้นว่ามาถึงวันนัดหมายกันแล้วเขาก็ไปกันตามนั้นชายหนุ่มก็ไปคอยอยู่ ฝ่ายว่าทิดาเขาถมหาเศรษฐีที่มีนามว่าบตาจาราในเวลากลางคืนเข้านอนเธอก็่มผ้าปอนปอนคือผ้าเก่าก็าสยายผมให้ยุง่งเอารำมาทาร่างกายเอารำด้วยเอารำเนี่ยมาทาตัวซให้ให้ผิวมันขมุขมอม ในเวลาเชา้ามืดจึงได้ถือหมอนน้ำออกจากเรือนทําทีมันว่าพวกทาสีจะไปทำงานแล้วก็ได้ไปในที่นัดหมายกันไว้ในเวลาเช้าตรู่สำหรับคนรัใช้นั้นพานนางไปไกลแล้วสำเร็จการอาศัยอยู่ในบ้านแห่งหนึ่งหรือว่าเข้าไปใน,นป่า ว่าอยู่ในป่าได้อยู่ในเมืองไม่ได้นี่ความจริงขึ้นชื่อว่าความรักพระพุทธเจ้ากล่าวว่าคนที่จะแต่งงานกันมันมีเหตุสมแรยการด้วยกันหนึ่งปุเพสนิวาสเฮยเป็นสามีพัญญาร่วมกันมาในชาติก่อนนี้อย่างหนึ่งจะเรื่องคโมโคลนโ,โกศสษที ในเรื่องการหนึ่งก็อาศัยอยู่ความใกล้ชิดสิ่งันแลกันเปนเหตุเหตุเห็นใจสิ่งันแลกันอย่างนี้ก็รับกันแต่งงานกันได้เมื่อเธอเข้าไปในป่าแล้วก็ปลูกกระท่อมเล็กๆอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งไถนาในป่านั้นแล้วก็นำฟืนบ้างนำผักบ้างเอาไปขายปล่อยลูกมหาเศรษฐี ก็ถือหม้อน้ำมาแล้วก็ทำกิจมีการตำข้าวหุงข้าวเป็นต้นในความจริงรักกันแค่อย่างเดียวเรื่องฐานะไม่มีความสำคัญเธอไม่เคยทำงานได้ตนเองอยู่บ้านมีคนรับใช้แต่เมื่อมาอยู่กันตามลำพังเธอก็ทำได้ทำงานทุกอย่างได้แต่ใจของเธอมีความสุขก็ได้อยู่กับคนที่เธอรัก ก็สวยผลในความรักของตนที่รักคนรับใช้ในเวลานั้นแต้ปรากฏว่านางตั้งคันขึ้นแล้วเมื่อเวลาที่มีคันแก่นางจะไดใอ้อนวอนสามีว่าใ้ที่หมู่บ้านนี้นะ่ะใครๆที่อยู่ประการะเรามันก็ไม่มีไม่มีญาติไม่มีพี่น้องที่ไหนตามธรรดามันดา,นดาบิดาเนี่ย จะเป็นคนใจอ่อนโยนในบททั้งหลายดังนั้นขอท่านจนนนำฉันไปเยสุนักขวิดามาันดาเถิดฉันจะไปคลอดบุตรที่บ้านแม่บ้านพอ่อยังไงไงท่านก็ไม่ฆ่าฉันท่านสามีก็คัด้านว่านางผู้เจริญนี่เจ้าพูดอะไรมันดาบิดาของเจ้านนะเห็นเจ้าคงจะไม่ฆ่าเจ้า แต่ว่าเวลาเห็นฉันเขาสิดีไม่ดีฉันอาจจะต้องตายหรืออาจจะต้องถูกทรมานอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เพราะว่าขโมยลูกสาวาของท่านมาขโมยก็ไม่ใช่ขโมยยามปกติก็เวลาใกล้จะแต่งงานอยู่แล้วขโมยมาด้วยอย่างนี้ฉันไปไม่ได้เป็นนางอ้อนวอนแล้วแล้วเราเล่าแต่ว่าสามีก็ไม่ยอม ในเมื่อน,นางไม่รับความยินยอมจากสามีปรากฏว่าในเวลาที่สามีไปป่าในวันหนึ่งสามีเข้าป่าเธอจึงเรียกบุคคลผู้คุ้นเคยคือบ้านใกล้ๆมาแล้วก็สั่งเพราะว่าถ้าสามีข้นฉันกลับมาจะป่าถามว่าฉันไปไหนขอบรรดาพรกท่านั้หลายเพื่อบอกว่าฉันไปสู่ตะกูลของตน เมื่อนางสั่งคนข้างบ้านแล้วจึงได้ปิดประตูเรือนเรียบจงเรียบร้อยแล้วแล้วก็หลีกไปจากบ้านแล้วออกเดินทางไปฝ่ายดานสามีกลับมาจากป่าไม่เห็นพัญญาจึงได้ถามคนบ้านใกล้เรือนเคียงพวกคุ้นเคยกันเมื่อได้รับทราบว่าเวลานี้พัญญาตั้งใจจะไปบ้านจึงได้ติดตามไม่ได้คิดว่า เราจะขอให้นางกลับเมื่อพบนางแล้วจึงได้อ้อนวอนด้วยประการต่างๆนางก็ไม่ยอมกลับเพราะตั้งใจจะไปคลอดบที่บ้านนี่เป็นประเพณีของพรามณ์ในเวลานั้นเองขณะที่กําลังอ้อนวอนกันอยู่ท่ากล่าวว่าลมกรร,มกรรมชิวาดที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าลมเบ่งมันก็เกิดปั่นปวนขึ้นในท้องของนาง นางเต้เข้าไประหว่างพุ่มไม้แห่งหนึ่งไันไ้พูดกับสามีว่านายลมกรรมกรรมะเชีวาดของฉันมันปั่นป่วนขึ้นแล้วไอ้ลมกรรมเชีววาดนี่ก็คือลมเบง่งมันนานถูกลมเบง่งมันเกิดขึ้นทุกเวทนามันก็เกิดขึ้นหนักนอนกลิ้งนอนเกลืนอนลอยู่ในเพื่อนแผ่นดิน ที่ตอนนี้คนที่เขาเจ็บท้องมันมีอาการเป็นยังไงอจตมาไม่เคยรู้เรื่องซะด้วยนะไม่เคยเจ็บท้องทางที่ดีก็ไปถามพวกผู้หญิงนี่เเคยมีลูกก็แล้วกันเวลาเจ็บท้องคือเวลาที่ลูกมันจะออกมันเกิดทุกขเวทนาขนาดไหนขณะที่นางกลิ้งเกลื่อกอยู่นั่นเด็กมันก็คลอดออกมาโดยไม่ต้องมีหมอทงแย่นั่นก็ดีเหมือนกัน เป็นอันว่ามันเด็ดข้อขึ้นมาแล้วเขาทั้งสองจึงหาเรือกันว่าการที่จะไปสู่เรีองคองดิมคุณนั่นก็มันก็ไม่มีประโยชน์เพราะการจะไปที่นั่นก็มีความประสงค์อย่างเดียวจะไปทอดบทที่นั่นเวลานี้บทพก็คลอดแล้วจึงได้ตกลงกลับมาบ้านดึกสามีสมัยกันอยู่กันต่อไป ในพระบาลีจึงกล่าวว่าในสมัยต่อมาอีกนางก็ตั้งคันขันอีกเป็นวาระที่สองนางเป็นผู้มีคันแก่แล้วก็ได้อ่อนวอนสามีเมื่อครั้งที่แล้วแต่ว่าสาม,มีก็ไม่ยอมตามเดิมนางเมื่อเวลาที่สาม,มีไม่อยู่เข้าไปในป่านางจะได้อุ้มบุตรคนเดิมด้วยเซล แล้วก็พาท้องกำลังใหญ่นั่นแหละเดินออกจากบ้านไปอ <c oughs> นุการต่อมาปรากฏพระสา,ามีก็ติดตามไปพบกันในระหว่างทางชักชวนให้เธอกลับเป็นอันว่าเวลานั้นเมื่อเขาทั้งสองยังเดินเดินอยู่แล้วก็อ่อนวอนกันอยู่แต่งกล่าวว่ามหาเมฆก็ไม่ใช่ฤดูการที่จะเกิดผลก็บังเกิดขึ้น ความจริงมันเป็นฤดูแรงฝนไม่น่าจะตกฝนก็ตกฝนเม่ตกก็ตั้งขึ้นอย่างหนักเท่าฟ้าก็เต็มปไปเ้วมเมฆมีท่อทานตกลงม,มาหมายความว่าฝนมันตกใหญ่ตกอย่างหนักสายฟ้าก็แลบปรากฏว่าโดยรอบๆมันมืดไปหมดน้ําก็เต็มไปหมด และดูฟ้าก็าแลบแบบปราบเสียงดังฟ้าดังสิงครันน่ากลัวคล้ายๆกับว่าจะทําลายลงได้เธอทั้งสองให้พินนาศไปด้วยอนาจแห่งเมฆในขณะเวลาเดียวกันนั่นเองรากฏว่าลมกับมะเชววายเชิดลมเบ่งก็เกิดขึ้นกับน,นาอีกนางยังได้เรียกสามีมาวันนายลมกับมะเชววายของฉันมันปั่นป่วน,นขึ้นแล้ว ฉันไม่อาจที่จะทนต่อไปได้แล้วก็ไม่อาจจะเดินต่อไปได้ขอท่านยังรู้สถานที่ที่ฉันจะพึงคลอดบุตรเพื่อสถานที่ไหนฝนมันไม่รถเปียกแล้วก็เหนือกันน้ําฝนที่มันหลังไหลมาเวลานี้ขอท่านโปรดหาที่ที่นั่นให้ฉันได้เกิดฝ่ายสามีที่มีมีดอยู่ในมือ ก็เดินดูไปตรวจโนนบ้าง้างนี้บ้างเห็นพุ่มไม้ซึ่งเกิดอยู่บนจอมปลวกแห่งหนึ่งเห็นว่าที่นี่เป็นที่เหมาะบนปลวกสูงน้ําฝนไม่สามารถจะไหลเข้ามาต้นไม้ก็เป็นพุ่มอาศัยเชิงเงือบปลวกที่มันจะงอยปลวกยอดปลวกที่มันมันเงือเชิงเงือ,อมาสามารถจะวางฝนได้จึงได้เริ่มตัดไม้ในเวลานั้น ในขณะเดียวกันแต่กล่าวว่างูตัวที่มีพิษร้ายได้กาดมันเลื่อยออกมาจากจอมเพราะมันหนีผลไม่กันออกมาแล้วมันก็กัดเขาสามีเขางนาาไบตาจาราลงไปถึงเความถนาดนั้น <c oughs> ปรากฏว่าสรีระของเขามีสีเขียวดังกระเปลววไฟที่จะตั้งขึ้นในภายในนั้นหมาความว่า มันมีสีไปหน,หนังข็าตัวมีผิวไหม่พระพิษขนูมันรายเธอก็ล้มลงแล้วขาดใจตายที่นั้นฝ่ายพัญญาคือปตาจารายืนคอยสามีอยู่ฝนกต็ตกหนักไอล้ลมกรรมมชวาดลมเบ่งเมื่อเกิดท้องมันกระปวดสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัส มองดูทางมาของสามีว่าสามีเขาเราไปทางนี้เมื่อไรเขาจะมาสักทีมองเท่าไรเท่าไรเ็าไม่เห็นเขาเวลานั้นการคลอดบุตรมันก็เกิดขึ้นนางก็คลอดบุตรคนเดียวเป็นนั้นว่าทารกทั้งสองทนความหนาวเน,น่หนาเของลมและฝนไม่ได้ก็ร้องไห้ลั่นนางที่เอาเด็กทั้งสองคนนั้นไว้ในระหว่างอก หมายความว่าเอาท้องในระหว่างท้องเล่นนางก็ยืนสองเอาอีกแขนนี่สองแขนเท้าลงไปกับพื้นเป็นหน้นาไปยืนยืนคร่อมลูกทั้งสองเข้าไว้เพื่อต้องการจะให้ไม่ให้ลูกทั้งสองไม่ถูกน้ําฝนที่มันตกลงมาจากฟ้าแต่ถ้าว่าจะน้ําฝนที่มันไหลลงมากับพื้นมันถูกลูก ตามพระบาลี่ึงกล่าวว่าร่างกายของลูกทั้งสิ้นเป็นไปเหมือนกับใบไม้เหลืองไอ้คำว่าใบไม้เหลืองเนีตัวมันซีดถ้ามันหนาวจัดความจริงมันน่าจะตายท้าเวลาแขง็งจืนท่านแม่คนหนักคลอดบุตรเสียเลือดเสียน้าเสียกําลังลูกคนเล็กทั้งสองคนลูกคนใหม่ออกใหม่ดีสุด น้าก็ท่วมฝนก็ตกตลอดคืนลองคิดดูท่านพุทธบริษัทว่าการมีลูกมีเจ้ามีผัวนี่มันลำบากสักขนาดไหนเป็นว่าสามีไปก็าหายไปไม่เห็นกลับมาทุกขเวทนาก็เบียดเบียนใจของนางหนักขึ้นร่างกายคนหนาวสงสารลูกก็สงสารสงสารตัวก็สงสารมองเห็นผัวก็ไม่มา เืิยิงรุ่งม,มาดีนอนตั้งท่ายองโยยองยกเอาร่างกายเป็นร่มบงังฝนสําหรับโรคอยู่อย่างนั้นเมื่อเวลารุ่งสว่างนางงไในอุ้มบุตรคนหนึ่งซึ่งมีสีเหมือนกับชิ้นเนื้อคือบุตรคนเล็กใส่เสเอวแล้วก็จูงบุตรคนโตเอานิ้วมือแล้วกล่าวว่าพี่พ่อจะมาเถิดพ่อ พ่อองเจ้าเนี่ยเขาเดินมาในทางนี้ไปดูทีแล้ว่าเวลานี้พ่อคนเจ้าอยู่ที่ไหนนางก็พาลูกน้อยน้อยคนหนึ่งพาจูงเดินไปคนหนึ่งก็อุ้มไปไปทางที่สามีไปเมื่อตอนเย็นักไปถึงที่สามีที่นอนตายอยู่นางก็เห็นว่าสามีของนางล้มลงตายบนจอมปลวก ร่างกายมีสีเขียวตัวแข็งกระด้างน,นางเสียใจร้องไห้ลำพันธ์ว่าก็าาัยเราสามีของเรายึงตายในวันทางเปลี่ยวเป็นนั้นว่าตอนนี้ทุกขเวทนาบีบขั้นนางอย่างหนักในขณะนั้นเองนางได้ถึงได้ตัดสินใจว่าเวลานี้สามีขวกเราก็ตายแล้วที่เพิ่งไม่มี เห็นจะต้องมีวิาดาแลมานดาเป็นพิุ่นตอนนี้ต้องเดินทางกลับบ้านกันแน่ทำยังไงไงพ่อแม่จะตีจะฆ่าจะด่าจะว่าก็ยอมทุกอย่างหมดทางแล้วฉะน,นั้นนางแก้วจึงได้เดินทางหวังจะไปบ้านขณะที่เดินทางไปมันก็มีแม่น้าขวางหน้าอยู่แม่น้ำหนึ่งความจริงแม่น้ําแม่น้นํานี้มันไม่มันไม่ลึกแต่มมนกว้าง แม่น้ำอันนี้ชื่อว่าแม่น้ำอาจิระวดีที่เต็มไปด้วยน้ำมีประมาณไอ้น้ำเนมีประมาณสูงเพียงเขาแต่ว่าในที่บางแห่งก็มีสูงเพียงนมก็ไม่เล็กนักทั้งนี้ก็เพราะว่าฝนที่ตกตลอดคืนอย่างล่วงทาให้น้ําในแม่น้ํามากขึ้นมาปกติน้ําในแม่น้ํานี่มันจะน้อยแต่ว่าเอ้แม่น้ําในป่านี่มันเป็นต้นน้ํา ผลตกเจียงกะวจึงคิดในใจว่าน้ำนี้ไม่อาจทีเ่เราไม่สามารถที่จะนําบุตรของเราทั้งสองคนนี้ข้ามไปได้พร้อมกันเพราะว่าตนเป็นคนที่มีความรู้อ่อนนี่เรียกว่าความรู้อ่อนเพราะว่าไม่เคยลำบากระบนมาเลยเป็นลูกเศรษฐีมีหน้าที่ใช้เขาอย่างเดียว ในเรื่องการมีลูกมีเต้านี่ก็ไม่เคยลำบากขนาดนี้นางจิงบุตรคนใหญ่วางไว้ฝั่งนี้แล้วก็บุตรคนเล็กปุ่มข้ามฝั่งไปวางไว้ฝั่งโน้นนี่ความจริงจะไปซ้อมกันก็ได้แล้วกหนหณาที่อุ้มคนหลุบบุตรคนเล็กไปวางไว้ฝั่งโน้นแล้วก็กนหนาที่วางก็ใบไม้มาปูไล่เข่าแล้วก็วางลูกไว้ให้นอนบนใบไม้ คิดว่าเราจะกลับไปรับลูกรับลูกคนใหญ่แต่ก็เธอก็มีความห่วงใยลูกคนเล็กเดินเลียเลยเลยเล้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่อย่างนั้นในเวลาที่นางเดินมาถึงกลางแม่น้ําในเวลาเดียวกันนั้นก็ปรากฏว่ามีเหยู่วตัวหนึ่งบินมาในอากาศเห็นลูกชายของเลคนล็กของนางเข้าก็คิดว่าก่อนเรือ เสียงได้โฉบลงมาแจาก,กาะดเื่อมีความสําคัญว่าชิ้นเนื้อชิ้นนี้มันใหญ่จริง,รงๆน่ากินเหลือเกินนางไว่เห็นเขียวเหยียวเชียวโฉบลงมาอย่างนั้นเพื่อต้องการบุตรนางยังได้ยกมือทั้งสองขึ้นร้องเสียงดังเพื่อส่งเสียงดังเพื่อไล่ลบกเยียวไม่ได้ยินเสียงนางนั้นเลยเพราะมันตั้งใจจะกินและเวลาที่มันก็คลายกัน ยิงได้เฉียวเอาเด็กบินขึ้นไปสู่อากาศลูกคนเล็กไปแล้วหนึ่งคนแต่ยงกล่าวว่าลูกก็คนลูกคนโตที่ยืนอยู่ฝั่งนี้ได้ยินเสียงมันดายกมือยกไม้สองข้างได้ยินเสียงดังอย่างนั้นที่กลางแม่น้ำก็คิดว่าแม่จะแม่เรียกให้ตัวไปหาเร็วๆยิงได้โดดจากน้ำยิงได้โดดลงไปในน้ำจะไปหาแม่แล้วก็ถูกน้ำพัดไป ไหลไปตามกระแสน้าอรบรรดาท่านพุทธบริษัทท้งหลายเมื่อน้ําพัดเด็กลูกชายคนใหญ่ไปลูกชายคนเล็กก็ถูกนกจับไปเรื่องราวจะเป็นยังไงสําหรับคืนนี้ก็หมดเวลาที่จะเอาเรื่องนี้มาเล่าสบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังเส็จแล้วเพราะว่าการเวลาไม่อํานวยสําหรับตอนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทท้งหลาย เตรียมตัวเตรียมใจเพื่อฟังเรื่องราวของมาหาสศิตรประธานนันสุดในข้อที่เรียกว่านวะ่า